ต่อคลิป 2 นะคะ ทุกคนจะพาไปดูบรรยากาศที่เราไปทำอาหารให้วันเกิดลูกค้าค่ะสำหรับ 50 คนที่บ้านเขาเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาอาหารของเราจะน่าทานขนาดไหนแล้วหวานจะบอกราคาด้วยนะคะ ว่างานนี้เรารับกันที่เท่าไหร่ เราเอารถไป2คันค่ะ คันหนึ่งก็จะใส่แต่ของเย็นเพราะว่ามันเป็นรถตู้เย็นแล้วเราก็ขับตามกันไป ไปบ้านลูกค้าก็ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ จากบ้านเราขับไป กว่าจะถึงบ้านลูกค้าทุกคน GPS มันพาไปหลงค่ะ ก็เสียเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงลูกค้าก็โทรตามค่ะ เขาก็กลัวว่าเราจะไปถึงไม่ทันเวลา แต่ก็ทันเวลาค่ะทุกคนเราไปถึงคนอื่นๆ ก็ยังไม่มาเลยก็ได้เวลาทำอาหารให้เขาทาน ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมายหรอกค่ะทำง่ายมากเพราะว่าเราก็เตรียมกันไปหมดแล้ว ขนาดว่าเช็คของดีแล้วว่าจะไม่ลืมอะไร แต่ก็ลืมอยู่ดีค่ะ ดีที่ไม่ใช่ของสำคัญเท่าไหร่ที่บ้านลูกค้าก็มี <laughs> เราก็เลยใช้แทนเลย จริงๆ บ้านนี้หวานเคยไปมาแล้วค่ะ เมื่อหลายปีก่อน แต่ทีนี้มันก็ลืมอ่ะเนาะ <laughs> ก็เลยต้องใช้ GPS พาไป GPS ก็พาไปหลงอยู่ดี เข้าเรื่องกันต่อเลยค่ะ หวานกำลังจะทำดอกบวบชุบแป้งทอดค่ะ ทุกคนเป็นของทานเล่นกันขณะที่น้องอายก็กำลังเตรียมลาบปลาแซลมอน แล้วก็ลาบเนื้อดิบ แล้วเราก็จะมากรอกใส่ถ้วยน้อยๆให้ลูกค้าได้หยิบกินคนละถ้วยคนละถ้วยเลย หวานเคยพูดหลายครั้งแล้วนะคะ ทุกคนเผื่อใครจะเอาเป็นไอเดีย คนฝรั่งเศสชอบกินของดิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อดิบหรือว่าปลาดิบค่ะ ความที่เขาปรุงเครื่องมันก็จะมีแต่เกลือกับพริกไทยค่ะ และพอได้มากินอาหารไทยนะคะ มันมีครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาชูรสรสดีหรืออะไรต่างๆ มากมาย เขาก็เลยติดใจอาหารไทยค่ะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงหรือว่าเครื่องแกงหอมๆอย่างข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรอย่างนี้ เขาก็ชอบกันค่ะ บอกราคาเลยแล้วกันค่ะ ทุกคนเผื่อใครจะเอาไปเป็นไอเดียงานนี้หวานรับที่ 3,000 ยูโรถ้าเป็นเงินไทยก็ 115,000 บาทค่ะ แล้วเขาก็จะต้องจ่ายค่าพนักงานอีกต่างหากด้วยนะคะ เป็นเงิน 10,000 บาท เพราะว่าเขาขอให้เราไปทำให้ที่บ้านค่ะ ก็เลยต้องจ่ายค่าพนักงานต่างหาก เมื่อกี้ทำลาบเนื้อไปแล้ว ทีนี้ก็มาทำลาบปลาค่ะ ทุกคนปลาสดๆเลยไม่คาวค่ะ ทุกคนปรุงเครื่องแบบลาบบ้านเราเลย มีเครื่องแกงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็จะมามีผักชีต้นหอม ขณะที่ลูกค้าเริ่มทยอยมาถึง เราก็จะออกคานาเป้ให้ลูกค้าได้กินเป็นกับแกล้มก่อนค่ะ สังเกตว่าทุกคนจะนัดกันใส่ชุดขาวมาค่ะ เพราะเป็นงานวันเกิดของคุณนายอายุ 70 ปี เขาก็เลยอยากจะพิเศษหน่อยนึงทำลาบปลาเสร็จเราก็จะมาตกแต่งใส่ถ้วยค่ะรองด้วยสลัดแล้วก็มะม่วงตัดคาว แล้วเราจะแต่งหน้าถ้วยให้มันสวยงาม ส่วนคุณพ่อก็รับหน้าที่จัดแจงอุปกรณ์ให้เรา แล้วก็เอาของขึ้นรถเอาของลงรถให้เรา อันไหนที่เราต้องการเขาก็ไปเอาของในรถมาให้เรา อันไหนไม่ใช้ก็จะเก็บไว้ขึ้นบนรถ เสร็จแล้วก็จะคอยช่วยเจ้าภาพเสิร์ฟด้วยค่ะ ที่จริงเจ้าภาพเขาก็จะมีพนักงานเสิร์ฟของเขามาอยู่แล้วคนนึง แต่เราก็ต้องคอยดูกับเขาด้วยว่าเราจะเอาอะไรให้เขาไปเสิร์ฟก่อน นี่เพิ่งจะ2 ทุ่มอยู่เลยค่ะทุกคนแต่แดดก็ยังจ้าอยู่เลยงานนี้เขาก็จะมีวงดนตรีด้วยนะคะทุกคนมีนักร้อง3คนมาเล่นกีตาร์เสร็จเรียบร้อยลาบปลาลาบเนื้อของเราก็เตรียมเอาไปเสิร์ฟก่อนเลยค่ะเสร็จแล้วก็จะมาเตรียมของทอดค่ะทุกคนอันนี้หวานจะทำดอกบวบทอดของทอดวันนี้จะมี4อย่างค่ะมีดอกบวบแล้วก็จะมีปอเปี๊ยะเวียดนามมีซามูซ่าแล้วก็มีกุ้งชุบแป้งทอดถ้าเป็นของทอดนี้งานไหนงานนั้นค่ะทุกคนลูกค้าก็จะชอบกันมากเลยก็จะเกลี้ยงตลอดไม่มีเหลือ เสร็จเรียบร้อยเหลืองกรอบแล้วก็จะจัดใส่จานแล้วก็เตรียมเอาไปเสิร์ฟค่ะทุกคนอย่าเพิ่งหนีนะคะนี่แค่ออเดิร์ฟค่ะทุกคนยังไม่เห็นอาหารจานหลักเลยลูกค้าก็จะกินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะเสร็จแล้วก็มาทอดกุ้งกันต่อเดี๋ยวก็จะไปทอดซามูซ่าแล้วก็จะทอดปอเปี๊ยะด้วยทอดออกร้อนๆกรอบๆอย่างนี้แหละค่ะทุกคน บ้านลูกค้าที่หวานมาวันนี้นะคะเขาจะเป็นเจ้าของบริษัทขายไวน์ขายแชมเปญค่ะที่ร้านอาหารของเราก็จะสั่งของที่ร้านเขาที่บริษัทเขาไปขายเหมือนกันมันก็เลยกลายเป็นว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าก็คือเราอุดหนุนเขาเขาก็อุดหนุนเราค่ะแล้วอีกอย่างเจ้าภาพวันนี้เขาเคยไปเที่ยวเมืองไทยมาค่ะของที่เขาชอบก็คือต้มยำกุ้งค่ะทุกคนวันนี้เขาสั่งมาเป็นพิเศษเลยนะว่าต้องมีต้มยำกุ้งให้เขาด้วย แต่จริงๆเขาก็ชอบหมดนั่นแหละค่ะถ้าเป็นอาหารไทยแต่ถ้าพิเศษสุดก็คือต้มยำกุ้ง ของที่จัดมาวันนี้เป็นของทอดก็คืออย่างละ55ชิ้นเลยค่ะลูกค้าสั่งสำหรับ50คนแต่เราจะเตรียมมาเผื่อสำหรับ55ค่ะทุกคนแต่เราก็ยังคิดตังเขาสำหรับ50คนอยู่ดีนะแต่เราก็จะเตรียมเผื่อเหลือเผื่อขาดค่ะต่อมาก็จะมาเป็นของนึ่งทุกคนปลาที่หวานจะทำนึ่งมะนาวหวานจะไปเอาปลาไปนึ่งให้มันสุกหน่อยก่อนแล้วปลาน้ำมันจะออกใช่ไหมขนาดเป็นปลาสดนะน้ำมันก็จะออกอยู่ดีหวานก็จะเทน้ำปลาออกก่อนแล้วถึงจะเอาไปราดซอสค่ะไม่อย่างนั้นซอสเราจะไม่อร่อยจะไม่เข้มข้นเสร็จแล้วก็จะมาเตรียมผัดผักให้ลูกค้าแล้วก็จะมามีต้มยำมามีแกงเขียวหวานค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนหน้าตาปลานึ่งมะนาวของเรากับน้ำยำที่หวานทำให้ดูในคลิปแรกแล้วเราก็จะมาโรยด้วยต้นหอมผักชีแล้วก็แต่งด้วยมะนาวเขียว เสร็จแล้วคุณพ่อก็จะยกถาดไปใส่เครื่องอุ่นไว้ค่ะรอให้อาหารพร้อมทุกอย่างแล้วก็รอให้ลูกค้าพร้อมทานอาหารก็ยังจะร้อนอยู่ต่อมาก็จะมาเตรียมผัดกะเพราค่ะทุกคนหวานจะใช้กุ้งนะคะเอามาทอดก่อนที่หวานทำอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้ไม่คาวค่ะทุกคนเวลาเราทำถาดเยอะๆใหญ่ๆถ้าทำแค่จาน2จานเราก็ผัดไปเลยได้แต่ถ้าทำเยอะๆอย่างนี้มันต้องมีเทคนิคค่ะทุกคนให้ดูบรรยากาศการจัดงานแบบฝรั่งเศสค่ะทุกคนชิลมากๆเลยแล้วเจ้าภาพก็ขึ้นไปกล่าวขอบคุณแขกทุกคนที่มาในงาน เข้าครัวกันต่อค่ะนี่ก็จะเป็นแกงเขียวหวานค่ะทุกคนที่หวานทำน้ำแกงมาปรุงมาแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาใส่ไก่ก่อนเลยแต่ไก่เราจะใส่ส่วนที่เป็นปีกมันก่อนนะคะเพราะว่ามันเหนียวกว่าพอมันเริ่มสุกหน่อยเราถึงจะเอาเนื้อมันไปใส่ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อต้มยำค่ะเราจะให้ลูกค้ากินเป็นออเดิร์ฟก่อนเลยต้มยำเราก็จะใส่เห็ดเล็กๆอย่างนี้ลงไปแล้วก็กุ้งกับหมึกก็ลวกแล้วเรียบร้อยเหมือนกันค่ะถึงจะเอามาใส่ในน้ำซุปเพื่อไม่ให้คาวอย่างที่หวานบอกค่ะ มันจะได้คงความรสชาติของน้ำซุปเข้มข้นมากขึ้นค่ะทุกคนถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราใส่กุ้งใส่หมึกลงไปเลยเนี้ยถ้าทำหม้อใหญ่ๆอย่างนี้รับรองคาวค่ะแล้วยิ่งถ้าความแรงของไฟไม่พอ เจ้าภาพของเราหน้าบานเลยค่ะทุกคนถ้าเห็นต้มยำกุ้งของโปรดเขาเลยค่ะเขาสั่งมาพิเศษเลย ตักให้เจ้าภาพถ้วยใหญ่กว่าเพื่อนเสร็จแล้วเราก็จะมาตักถ้วยเล็กๆให้แขกคนอื่นๆได้มาหยิบกินต้มยำหม้อนี้เกลี้ยงค่ะทุกคน บางคนก็ยังไม่เคยกินก็ถามใหญ่เลยว่าข้างในมีอะไรมั่งทำไมมันหอมจังเลยพวกเธอใส่เครื่องเทศอะไรไปบ้างหวานก็ไม่ได้หวงค่ะสูตรก็บอกเขาหมดเลยว่าข้างในมีอะไรเขาคงไม่ไปทำกินเองหรอก <laughs> มาค่ะอาหารจานหลักจานต่อมานี่ก็เป็นผัดกะเพรากุ้งกับปลาหมึกค่ะทุกคนสีสันน่าทานไหมเอ่ยต่อมาก็จะมาเป็นแกงเขียวหวานค่ะทุกคนเราทำทุกอย่าง4อย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปใส่ถาดเพื่อเก็บความร้อนรอให้ทุกอย่างครบรอให้ลูกค้าพร้อมแล้วเขาก็จะมาทานพร้อมกันเขาก็จะเข้ามาตักเองอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็หลายคนมากค่ะทุกคนที่มางานวันนี้ไม่เคยกินอาหารไทยเลยเขาก็ถามกันยกใหญ่ว่าข้างในเป็นอะไรมีอะไรบ้างบางคนก็ไม่เคยกินมะเขือไทยเราค่ะเราก็ถือโอกาสโฆษณาร้านเราไปซะเลยก็แจกนามบัตรกันค่ะนี่แหละค่ะทุกคนผลดีเวลาเราออกงานข้างนอกมันอาจจะเหนื่อยหน่อยยุ่งยากหน่อยแต่เราได้ลูกค้าเพิ่มถือเป็นการโฆษณาร้านเราไปในตัวด้วยถ้าเราทำอาหารดีถูกใจลูกค้านะคะทุกคนแต่ถ้าอาหารเราไม่ดีก็คือเหมือนดาบสองคมนั่นแหละค่ะถ้าอาหารเราไม่อร่อยไม่ถูกใจเขาเขาก็ไม่มาร้านเราก็ได้ หลังจากปล่อยให้ลูกค้าได้ทานอาหารแล้วหวานก็จะมาเตรียมผลไม้ค่ะจริงๆผลไม้ไม่มีในเมนูนะคะทุกคนเราเอามาแถมให้ลูกค้าค่ะเพราะว่าวันนี้มันเป็นงานวันเกิดเขาก็จะมีขนมหวานของเขาไว้อยู่แล้วราคาที่เขาจ่ายเราที่เหมามานี่ก็แค่ราคาอาหารค่ะไม่เกี่ยวกับขนมหวาน แต่เราเห็นว่าความที่มันเป็นหน้าร้อนเขาก็คงอยากจะกินผลไม้ล้างปากอยากแตงอย่างแตงโมสับปะรดแล้วก็มีเมลอนด้วยค่ะทุกคนจัดใส่ถาดสีสันสวยงามอย่างนี้ใครไม่กินก็รู้ไปใช่ไหมคะทุกคน <laughs> ส่วนคุณพ่อก็รับหน้าที่เก็บทำความสะอาดครัวล้างหม้อล้างไหแล้วก็เก็บของเรากลับบ้านค่ะส่วนของลูกค้าครัวลูกค้าเราก็จะต้องทำความสะอาดให้เขาด้วย นี่ค่ะทุกคนอาหารเหลือของเขาก็ไม่ได้เหลือมากมายนะเราก็ถือว่าจัดมาในปริมาณที่คุ้มค่ากับลูกค้าจ่ายไหมคะทุกคนกว่าจะเสร็จก็ปาไป5 ทุ่มกว่าค่ะเราก็ได้เวลาขอบคุณแล้วก็ลาลูกค้ากลับบ้านส่วนลูกค้าก็ปรบมือให้แล้วก็ขอบคุณแล้วก็ชมว่าอาหารอร่อยไม่ขาดปากเลยค่ะทุกคน เป็นไงคะทุกคนอาหารเราคุ้มค่าคุ้มราคากับที่ลูกค้าจ่ายไหมคะกลับมาถึงบ้านก็เที่ยงคืนค่ะทุกคนร่างแทบพังเลยค่ะแต่ถ้าสำหรับใครทำงานหนักๆเหมือนหวานนะคะทุกคนมันต้องมีวิตามินเสริมค่ะวิตามินพวกนี้ผลิตในประเทศฝรั่งเศสนะคะทุกคนหวานทานเองค่ะก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ทานของดีๆเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นวิตามินรวมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแมกนีเซียมวิตามินซีหรือว่าเป็นวิตามินบำรุงกระดูกหรือว่าเป็นคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณหรือว่าเป็นอีกตัวที่จะเป็นบำรุงผมก็คือเรามีให้ทุกรุ่นทุกวัยเลยค่ะทุกคนสนใจ inbox เข้ามาถามกันได้เลยนะคะ เราส่งทุกวันทั่วยุโรปเลยค่ะแล้วก็เข้ามาดูรีวิวใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะทุกคน คนที่เคยซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีก2รอบ3รอบก็มีค่ะวิตามินพวกนี้เป็นแคปซูลทำมาจากผงสมุนไพร 100% นะคะทุกคนใครยังไม่เคยลองอยากให้ลองค่ะสนใจทัก inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
Collagène, tout ça. Est-ce que ça fait pas d'effet par rapport de son maladie?
Non, alors la plupart des compléments alimentaires, il n'y aura pas de problème pour les prendre en même temps qu'un traitement antibiotique ou qu'un traitement plus spécifique pour les infections respiratoires. Les seules choses où il faut faire un petit peu attention, c'est sur les produits qui contiennent déjà des vitamines et des minéraux qui seraient aussi incluses dans les compléments alimentaires. Donc si je prends l'exemple du biotonique, où on a déjà pas mal de vitamines et de minéraux, si on en a aussi dans l'autre produit, il faut éviter.